หนักกว่า <laughs> ก็หนักทั้งคู่เลยค่ะ ทั้งชอบผู้นั้นด้วยความปรารถนาทั้งริษยาผู้นั้นด้วยความไม่ชอบมันอยู่ในกลุ่มของโทสะใช่ไหมล่ะอิจฉาน่ะใช่ไหมคะ เนี่ยเป็นพวกที่ อิจฉานี่ เป็นธรรมชาติที่ไม่พอใจในสมบัติหรือคุณความดีของผู้อื่นสมบัติกันนะคะ โอ้อย่างเราเนี่ย มีบ้านช่องห้องหับมีรถมีอ c เซสซอรี่ของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> มีเต็มไปหมดเลย <laughs> ทุกอย่างเลยแต่อีกคนนึงมองแล้วไม่มีอะไรเท่าไหร่เหมือนเขาเลยอะไรเงี้ยนะ โอ้ริษยาขึ้นมาเลย ริษยาสมบัติผู้อื่นไงฮะเนี่ยไปทำร้ายได้ไหมได้สิพอริษยาแล้วอ่ะไม่มีตัวเองไม่มีอ่ะแต่ไปริษยาในสมบัติที่เขามีอยู่เข้าใจใช่ไหมฮะ หรือว่า เขาสวยกว่าตัวเองอย่างนี้นะก็ไปริษยาในความสวยของเขาเขาหล่อกว่าตัวเองนะคุณลุงคะไม่ได้ว่าคุณลุงหรอกนายกตัวอย่างเฉยๆใครหล่อกว่าเราเราก็ริษยาอย่างนี้นะเพราะว่าที่ริษยาเพราะว่ามีคนมาติดมาก มากกว่า <laughs> มีคนมาครอบครองเยอะกว่าจึงมีความริษยาเกิดขึ้น เมื่อมีความริษยาอย่างนี้ก็อยากจะประทุษร้าย เข้าใจใช่ไหมคะมันจึงอยู่ในกลุ่มของโทสะไง นะ ก็คือร่างกายนี้ก็เป็นสมบัติไหมคะ สมบัตินะว่าโดยเราก็คือสมบัติของเราเองใช่ไหมคะ สมบัติของเราเองอ่ะมันมีคนริษยาสมบัติเราอ่ะ <laughs> ทนไม่ได้อย่างนี้นะ อันนี้ก็คือในส่วนของ สมบัติแล้วก็คุณความดีของผู้อื่นหมายถึงว่า เราทำความดี หลายคนเลยนะคะที่มาริษยาในความดีของเรามีนะคะ แหม อย่างนี้นะแล้วก็ทำเป็นเบ้ปากใส่เลยนะ ปากเขานี่ไม่ปกติทันทีอย่างนี้นะ <laughs> ตานี้ก็แบบมองเนี่ยเคืองใช่นะไฟจะออกตาให้ได้เลยอย่างนี้นะ <laughs> อย่างนี้ค่ะเป็นต้นนี่พูดถึงพวกที่ริษยา ออกมาทางปากออกมาทางตาเพราะว่าริษยามันเป็นนามธรรมมันเป็นเจตสิกแต่สามารถบังคับให้ปากพูดออกมาได้บังคับให้ตามองประหลักประเลือกได้อย่างนี้นะ <laughs> นะนี่ตัวริษยาตัวอิจฉา คุณความดีของผู้อื่นก็ยังไปริษยาของเขาเข้าใจนะคะ ต่อไปค่ะมัจฉริยะธรรมชาติที่หวงแหนทรัพย์สมบัติหรือคุณความดีของตนอันนี้ของตัวเองแล้วนะคะ พวกมัจฉริยะค่ะ นะ หวงแหนสมบัติก็คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าอันนี้ฉันก็หวงนะอันนี้อย่าเอาของฉันไปนะ ใช่ไหมหวง <laughs> อย่าจับนะนั่นไม่เอาห้ามจับ ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อย่างนี้นะหวงสมบัติทุกอย่างเลย เขาทาสีบ้านใหม่ๆก็ไปลูบไปคลำไม่ได้นะ อย่าไปทามันเดี๋ยวมือเปื้อนอย่างนี้นะรอยเปื้อนมือ <laughs> นี่หวงนะแล้วก็คุณ นี่ในส่วนของ สมบัติแต่ถ้าเป็นคุณความดีของตน นี่นะมีความหวง ตัวเองมีความดีอะไรเนี่ยไม่ยอมบอกให้คนอื่นอนุโมทนาบุญเลยนะคะ
แอบเอง
กินอยู่คนเดียวอิ่มอยู่คนเดียวอย่างนี้นะ <laughs> ไม่ชอบแบ่งปันให้ผู้อื่น เนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยเรียนธรรมะวันนี้เนี่ยเราต้องแบ่งบุญใช่ไหมเรียกปัตตาปัตติทานามัย อันเนี้ยเราจะต้องแบ่งบุญบุคคลผู้รับจะต้องเป็นอนุโมทนาบุญใช่ไหมปัตตานุโมทนาใช่ไหมเพราะนั้นบุคคลสองคนจะต้องแบ่งความดีต่อกัน บุคคลหนึ่งให้ความดีไม่หวงไงวันนี้ฉันความทำความดีในบุญกริยาวัตถุ10อย่างนี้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 1 3 4 5 6 7 8 9 10ฉันทำมาแล้วนะ ฉันดีใจมากปลื้มใจมากเอ้าฉันแบ่งบุญให้นี่เห็นไหม พอฉันแบ่งบุญให้ปั๊บเธอรับสิแต่บางคนไม่รับไงอีอย่างเงี้ยนะมีเสียงแบบนี้ขึ้นมาแล้วถ้าเสียงแบบนี้ขึ้นมามันคือตัวไหน
มัจฉริยะ
<laughs> มันคือหมันไส้อ่อนใช่ไหม <laughs> หมันไส้อ่อนหมันไส้อ่อน <laughs> มันเป็นตัวอิจฉาเนาะ
อีสาน
มันเป็นคนริษยา นะ ริษยาเขา อย่างนี้นะหมันไส้นะ <laughs> แทนที่จะสาธุอนุโมทามิอย่างนี้นะพูดไม่เป็น
อืม
ถ้าไม่พูดไม่เป็นอย่างนี้ชาตินี้ก็ไม่รู้จะพูดเป็นไหมอย่างนี้นะเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นตัวที่แบบว่า ตัวมัจฉริยะนี่เราต้องดูนะว่ามันเป็นธรรมชาติที่หวงแหน